ฮัลโหลครับท่าน ไปฉีดยามาครับ ฉีดยาแอตตามา มันทำไมแรงจังอะครับ นอนไม่ได้เลยครับ กินครับกิน ยาที่ให้มาก็กินครับ ครั้งละสองเม็ดครับ ตีสามก็ลุกมากินอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ตาปูดตาบวมหมดเลยครับ อ๋อ มันเป็นเอฟเฟกต์ของวัคซีนเหรอครับ มันจะเป็นอีกกี่วันนะครับท่านครับ สองสามวันเหรอครับ ผมจะทำงานได้หรือเปล่าเนี่ยครับ พักผ่อนเหรอครับ อ๋อ โอเคครับ พักผ่อนเยอะๆ อ๋อ ได้ยินข่าวว่าจะขายที่ดินให้ต่างชาติเหรอครับ มีข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ชาวบ้านเขาว่าคนไทยจะไม่มีที่อยู่แล้วทีนี้ครับ จะเป็นยังไงล่ะครับ ทีนี้ลูกหลานของเราเกิดมา เขาจะซื้อมีที่ดินสักผืนหนึ่ง มันจะไม่แพงไปกว่าเดิมหรอครับ ต่างชาติเขาจะซื้อหมดแล้วนะครับ อ๋อ อยากให้เขามาลงทุน ก็เลยจะให้เขาซื้อที่ดิน อ๋อ ต่อวีซ่าให้ด้วยยาวๆเลยใช่ไหมครับ โอ้ ดีเนาะ สะดวกสบายเลยครับ ต่างชาติที่นี้ครับ โอ้ แล้ว แล้วต่างชาติมาแบบนี้เขามาลงทุนเขาก็หวังผลกำไรใช่ไหมครับ เขาก็คงจะจ้างผมไปเป็นลูกน้องเขาเหรอครับ ไม่ใช่เหรอครับ ว้าว แล้วเขามาลงทุนเนี่ยครับ คนเขาเหรอครับ เขาจะเอาคนเข้ามาเหรอครับ โอ้ ต่างชาติก็เยอะเลยนะครับ ทีนี้ครับ โอ้ เหรอครับ อ๋อ จะให้เขามาอยู่ประเทศไทย เขาก็จะจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจเราจะดีขึ้น อ๋อ เนาะ เขาก็จะเอาลูกเอาเต้าเข้ามาลงมาเรียนโรงเรียนในประเทศไทยใช่ไหมครับ อ๋อ ก็จะได้เงินตรงนี้เหรอครับ ไปซื้อห้างสรรพสินค้าจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับ อย่างผมปลูกผักอยู่ที่บ้านผมจะไปขายให้ต่างชาติได้ไหมครับท่านครับ ได้ใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วครับ ผมอยากจะให้ต่างชาติมาซื้อผมอะครับ ผมอยากจะรวยแล้วผมก็จะไปซื้อคอนโดครับ คอนโด ซื้อไม่ได้หรอกครับ คอนโด เพราะต่างชาติซื้อหมดแล้ว อ๋อ ผมต้องเช่าเขาละสิครับทีนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับท่านครับ ผมต้องไปเช่าเขาทำไมอะครับ ผมอยากจะซื้ออะครับ ซื้อได้ แต่จะอาจจะแพงขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาจะขายแพง ตายแล้วครับทีนี้ครับ อ๋อครับ โควิดก็มานะครับ ตาปูดตาบวมหมดเลยครับ ตอนนี้ครับ ทำงานก็ไม่ได้แล้วครับ ทีนี้ครับ จะไปซื้อคอนโดได้ไงอะครับ ทีนี้ โอ้ my god เอาท่านมีเวลาประมาณนี้เหรอครับ อ๋อ ท่านจะลงพื้นที่เหรอครับ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ รบกวนเวลาท่านครับ ขอบคุณนะครับท่านครับ ครับ ยังไงก็ขอให้ลงประชามติก่อนค่อยจะทำอะไรนะครับ ประชาชนเป็นห่วงครับ เป็นห่วงประเทศชาติครับ ท่านครับ ท่านรับปากแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณท่านมากครับ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ ท่านคุยกับผมด้วยครับ วันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านมากๆ เป็นเกียรติมากเลยครับ ผมไปกินข้าวก่อนครับ ผมไปฉีดวัคซีนมาปวดหัวตัวร้อนตาบวมครับ <sighs> เหนื่อยครับพี่น้องครับ ยุคนี้สู้ๆกันไปนะ เป็นกำลังใจให้กันครับ